มาเมื่อนี้สิพามาเบิ่งดินแดนแห่งทะเลทรายนี่ครับ นี่ครับที่ดินทรายด่วนๆนี่ เขาปลูกยังได้เบิดนะครับบ้านเขา เขาตั้งไว้ดินนี่ซื่อหรอกนี่ครับบิงเบียมันนี่ หมากเมลอน ปลูกเมลอนครับมื้อนี้ เนี่ย ระบบน้ำหยดครับนี่ ตาน้ำ ปลูกเป็นน้ำตาน้ำครับนี่ขี้ดินทรายบ้านเฮาคันแม่นบ้านเฮานี่ให้ปลูกซื่อๆก็บ่ปลูกนะนี่ มันมีคนไปเซาครับ บ้านเขาเฮ็ดได้เบิดนะครับ ปุ่น ความยาวมัน
คือไปอยู่ไทยที่เจ๊งฮะ
ไปอยู่ไปอันเอาไปเฮ็ดอยู่ไทยเฮา
ฮะ
เจ๊งครับ สองปีที่แล้วเอาไปเฮ็ดนี่ล่ะ
เออไปปลูกพริกกับปลูกข้าวโพดที่เจ๊งฮะ
เราไปปลูกพริกปลูกข้าวโพด
เลยหนีมามาอิสราเอลคือเก่าฮะ
ปลูกข้าวโพดก็ได้ขายเครื่องปลูกข้าวโพดมาค่าเครื่องครับ
โอ้
อันนี้ไปไต้หวันแล้วก็ยังบินกลับมาอีกที มันมีไฮโลเด่นมาทั้งคุณ
บ่มีไฮโลเล่น
โอ้ย เพิ่นเอาลูกเก่งจากไต้หวันมาครับ
บ่มีไผสู้ได้เนาะ
มุ้ยไฟสูได้ มันจะสักกี่บาทดิ ปลูกเมลอน เป็นบ้านเฮาเห็ด ให้ผู้ใดไปปลูกซื้อก็มีไฟปลูกกับขี้ดินทราย เบิ่งเอารถ ทรายขี้เป็ดหมดเนี่ยนี่ ทีมงานปลูก ปลูกแล้วก็คุ้มพยางครับ มันหนาว อบ ความร้อนนี่มัน ปูไต่ปูเทิงครับนี่แหละเสียบเด็ก ระบบน้ำหยดครับบ้านเฮา คันที่ลงทุนปานนี้เก่งนะจะไปขายเฉย
แม่น
นี่เพิ่นไปลงทุนมา ใหม่ๆส่งเงินจากไต้หวันมาหมุนน้ำกับบ่ทัน
แม่นเลยมาหาอยู่นี่ต่อ
ได้เดือนได้บาทเดียวคน
สองหมื่นเจ็ด
นั่นสองหมื่นเจ็ด
ไม่รวมโอที
อืม อยู่นี่สิส่งบ้านเดือนได้บาท
สี่ห้าหมื่นพอแล้ว
ส่งให้เมีย
ให้เมียคือเก่า
อืม
หักเขาเนาะ
แม่บ่ส่งให้บ่
แม่ก็สามเดือนที
สามเดือนที่เดือนจักบาทสามเดือน
โอ้ผู้เฒ่าใช้ไม่เยอะหรอกสองสามพัน
อืมเพิ่นใส่เงินผู้เฒ่าก็ได้เนาะ อืมจะส่งให้ไอ้แฟมมากกว่า
เออส่งให้ลูกส่งลูกเรียน
อืม
ไปจบปตรีสะสองคนสามคนลูก
อืม ขันบ่ติดยาก่อน
<laughs> ไม่พูดเยอะเลยวะ
อย่ามันคือพอมันที่ ลูกเดินซ้ายเลยเพิ่นก็ส่งลูกเพิ่นออกมาครับ
นี่ลูกกำลังเล็กอยู่นะ
ฮะ
เนี่ยลูกกำลังเล็กอยู่เสื้อเขียวเลย
ลูกก็นั่งเด็กอยู่อัน
ไม่ได้กลับง่ายหรอก
ไข่มุกไข่เจียว
ไข่เจียวไข่ดาวไข่ตุ๋นอีกเดี๋ยวตั้งชื่อไว้ก่อน
เฮ้ยนะครับ <laughs> ดูว่า